สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่าน ไปให้อาหารไก่นะคะ ไปดูการให้อาหารไก่ของครูบัวรื่นนะคะ โอ้โห วันนี้สะพาน ข้าม สะพานข้ามทุ่ง ตอนนี้ ยังไม่ได้ทำนานะคะ ถือว่าเป็นทุ่ง ผักบุ้งก่อนเนาะ เราจะข้าม ทุ่งผักบุ้งนะคะ ไปให้อาหารไก่ไก่ร้องแล้ว วันนี้ครูเวร มาดูแลไก่ก่อนนะคะ โอ้โหศาลาเราเย็นสบายดีมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารไก่แล้วก็ให้น้ำไก่ พร้อมทั้งเก็บไข่นะคะ สู้ๆค่ะ วันนี้มาดูแลไก่นะคะหน้าที่พิเศษ ขอให้ไก่ ออกไข่เยอะๆนะคะ เคล็ดลับอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวให้น้ำไก่ก่อนนะคะไก่คงหิว ให้น้ำ ให้อาหารนะคะ แล้วเราจะมาเก็บไข่นะคะ ว่าได้กี่ฟองวันนี้ ฝั่งนี้ไม่เห็นมีไข่เลย มีไข่หนึ่งฟองกองอยู่บนโต๊ะอ้าวแกะไข่แตกดังโพล่อ่อย เหลือไข่อยู่3 ฟอง ร้องเพลงให้ไก่ฟังนะคะ สนุกสนานเฮฮา เก็บไข่ไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บไข่ก่อน เดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อนนะคะ เนื่องจาก ไม่สะดวก ก็เก็บไข่เสร็จแล้วนะคะ ผลงานของเรา วันนี้ไข่เราเก็บได้ 35 ฟองนะคะ แล้วก็จะมีไข่ที่เหลืออีกนะคะ 1 2 3 4 5 5 แผงนะคะ สดเกือบทุกวันนะ เก็บทุกวัน ใครสนใจ สั่งซื้อได้นะคะ เราขายจำหน่ายให้โรงเรียนนะคะ แผงละ 100 บาทค่ะ มีไข่ออกเพิ่มอีก 2 ฟองนะคะ โดยเฉพาะฟองเนี้ย โอ้โห สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูก็จะได้อุดหนุนนะคะ เอาไข่สดๆ ไปรับประทานเอง ก็เราซื้อช่วยโรงเรียนนะคะ เป็นการหารายได้เข้าสถานศึกษา เลี้ยงเอง กินเอง โอ้ สดใหม่อร่อยนะคะ ไก่วันนี้อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเลี้ยงแต่ละวันนี่จะไม่ซ้ำหน้า ก็มาช่วยกันดูแลนะคะ ไก่ของเราก็มีประมาณ 50 กว่าตัวนะคะ ออกไข่วันนี้นะคะ ช่วงเช้าก็ได้ 37 ฟองนะคะ ก็คนเลี้ยงคนที่ดูแลนะคะเขาบอกว่าไม่อยากเร่งการออกไข่มากนะคะ เพราะจะทำให้ไก่โทรม เราก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ก็มีอาหารเสริมบ้าง อย่างเช่น พวกดาวเรือง พวกตะขบ อุ้ย ถ้าได้ของพวกนี้มานะคะ ไก่จะชอบมากลูกตะขบนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ไม่ขอเผยโฉมหน้านะคะ เพราะว่าเราเข้ามาในโรงเลี้ยงไก่นะคะ ก็มันร้อนนิดนึงนะคะ ก็ใส่คลุมหน้ามานะคะ เดี๋ยวเปิดหน้ามาเดี๋ยวไก่ตกใจ ปิดหน้าไว้ก่อน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย